แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ ใช่แต่ว่าเราก็เปิดรับรออยู่แล้วเนี่ยครับ
กี่ปีมาแล้วเหรอคะ
6 ปีครับ
ทำไมตอนนั้นพี่ถึงตอบ
ที่บ้านไม่ค่อยชอบตำรวจ เขามองว่าตำรวจเจ้าชู้ แต่จริงๆแล้วผมอยากให้ มองว่าไม่ว่าอาชีพอะไรก็แล้วแต่ครับความเจ้าชู้นี่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาชีพเลยครับมันขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่าครับคนเราจะดีหรือ ไม่ดีก็อยู่ที่ตัวบุคคลอยู่ที่จิตใจของเราถ้าเราคิดดี เราก็จะเป็นคนดี ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาชีพ
ขอสอบถามได้ไหมที่ผ่านมามีอุปสรรคกับความรักยังไงบ้างแล้วจนถึงวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ อุปสรรคจริงๆก็ในครอบครัวก็ไม่มีปัญหามากแต่ก็จะมีแค่ช่วงแรกที่แบบว่าแม่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าการรักนั้นมันคืออะไรยังไงเราแค่อธิบายให้แม่เข้าใจว่าเราเป็นแบบนี้ แล้วก็แม่เชื่อเราว่าเราอาจจะเป็นผู้หญิง ครับ คือแม่อนุญาตแม่อยากให้มีเมียตอนแรก
สังคมเคยแบบโดนเหยียดหรือว่าโดนความคอรหาอะไรนะคะในตัวตนของตัวเอง
ถ้าเป็นที่ทำงานหรือที่เรารู้จักไม่มีแต่ถ้าเกิด
รอบข้าง
รอบข้าง
แต่ว่าในโลกโซเชียลก็มีครับ
เยอะ
มีเยอะ
แต่เราไม่โฟกัสว่า
แต่ ส่วนใหญ่เราเข้าไปอ่านเราก็รับเฉพาะสิ่งที่ดีๆเข้ามา แต่ส่วนใหญ่ คนรอบข้างก็จะมี
วันนี้ที่มาจดทะเบียน ค่ะวันนี้ที่มาจดทะเบียนนะคะนอกจากรอคอยมานานแล้วเป็นความสำเร็จตั้งใจว่าเดี๋ยวต่อจากนี้สิทธิต่างๆนะคะความสำคัญของการจดทะเบียนในมุมของเรา
ก็ต่างๆคือต้องไปแก้ไขในสิทธิ์ที่เราเคยเขียนไว้ว่าเอกสารที่เราเคยทำมอบให้เขาซึ่งแต่ก่อนเนี่ย มันใช้คำว่าพี่ชาย ใช้คำว่าพี่ชายเพราะว่ามันไม่ใช่คำว่าคู่สมรสได้แล้วนะเราต้องดำเนินการแก้ไขว่าต่อไปก็เป็นคู่สมรสลบจากพี่ชายออกเป็นคู่สมรสครับ
ดีใจไหมความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างเห็นเหมือนน้ำตาคลอนะเนี่ย
ก็ดีใจก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่รอแล้วผมกลัวผมห่วงแค่ว่าวันนี้ถ้าเกิดผมไปก่อนหรือว่าอะไรเกิดขึ้นอ่ะเพราะว่าสิ่งที่ผมจะให้เขาไม่ได้ หรือสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยอย่างเช่นที่พี่ชายเนี่ยถ้าเขาไปสืบตามจริงๆแล้วตามหลักกฎหมายจริงแล้วเอ้าไม่ใช่นี่เขาอาจจะไม่ได้อะไรจากผม
มีอะไรอยากบอกกันและกันหน่อยได้ไหมคะวันนี้
ก็
เหมือนมางานแต่งอะให้หนูเป็นคนดูหน่อย
ก็จะอยู่ดูแลเขาไปจนกว่าจะนะจนกว่าที่สุดท้ายอะครับเพราะว่าก็คืออยากดูแลเขา ไม่เจ้าชู้เลยรักเขาคนเดียว
พี่ล่ะคะ
อยากบอกเขาว่าขอบคุณมากที่เลือกเรา และผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่โชคดีที่ได้คนดีๆมาดูแล
พี่ดูขออีกคำถามหนึ่งคิดว่าประเทศไทยตอนนี้สิทธิรับรอง ชุมชน LGBT อะค่ะมีอะไรที่ต้องผลักดันอีกไหมคะนอกจากเรื่องความสมรสเท่าเทียมอะค่ะ
อันนี้ คิดว่าก็ถ้าเกิดว่าให้คนที่เขาแบบว่ามีความสำคัญอ่ะให้มีส่วนในสิ่งที่บางคนที่อยากต้องการ มากกว่าคำว่าสมรสเท่าเทียมอาจจะมีเรื่องอย่างอื่นนะ